สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะจะสอนมือใหม่ถักลาย นิตติ้งนะคะเป็นการถักพื้นฐาน วิธีการเริ่มต้นตรงนี้นะ สาธิตให้ดูแล้วที่คลิปรหัส KB058 นะคะคุณสามารถย้อนกลับไปดูได้เป็นการขึ้นต้นโดยที่เราใช้เข็มโครเชต์สิ่งที่เราจะได้มาก็คือข้างล่างมันไม่รั้งตัวนี้แนะนำนะคะเพราะถ้าเราขึ้นปกติจุดนี้มันจะรั้งแล้วทำให้ชิ้นงานเราไม่สวย พอเราได้ชิ้นงานหน้าตาออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะถักลายนิด หนึ่งด้าน กลับมาถักลาย purl หนึ่งด้านนะคะไหมที่ใช้เป็นไหมพรมนะคะสองเส้น หัวแม่นิดตรงนี้จะเป็นหัวแม่นิดขนาด 5.5 มิล จะสาธิตให้ดูทั้งมือขวาแล้วก็มือซ้ายดูมือขวาก่อน คลิปที่สอนมือใหม่สำหรับ knitting ตรงนี้นะคะจะเป็นคลิปที่ 4 แล้วนะคะไล่มาตั้งแต่รหัส KB056 057 058 แล้วตรงนี้เป็น KB059 เวลาเราถัก ขวามือสุดเราไม่ถักนะคะซ้ายมือสุด จบด้วยลายนิด ป้อนด้วยด้านขวาก่อน ด้านนี้เป็นด้านถูก เป็นลายนิดนะคะเวลาเราจะสลิป ไหมอยู่ด้านบน พยายามหัดด้วยไหมหลายๆแบบค่ะ แล้วเราจะรู้แรงมือของตัวเราเอง ไหมด้านขวานะ นิ้วก้อย งัดขึ้นมาแล้วหมุน ปัดลงไป ไหมที่เราจะใช้ถักนะคะถ้าเรามีอยู่กลุ่มเดียวนะเราต้องสาวไหมออกมารอไว้แบบนี้ก่อนเลย ด้านขวานะคะ จุดนี้จะต้องรูดขึ้นมาให้อยู่ในอุ้งมือ ป้อนโดยการดีด ดีดนิ้วชี้ ฝึกด้วยไหมหลายๆอย่างนะคะ แล้วเราจะได้แรงมือของตัวเราเอง เวลาเราเริ่มต้นก็เริ่มประมาณ 24 แล้วถักสูงขึ้นมา cast on bind off เรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็มาคำนวณว่า 1 เซนเราได้กี่ห่วงแล้วจดไว้ ถ้าโอกาสหน้าถ้าเราจะเอาไหมแบบนี้มาถัก แล้วก็ใช้ด้วยแม่นิดเบอร์นี้ เราจะได้ไม่ต้องทดสอบแรงมือ เพราะเราเคยถักแล้ว วิธีการเริ่มต้นงานแบบนี้นะคะ แล้วก็การลองถักสำหรับการถักจริงนะ เราจะต้องเริ่มโดยการที่ทดลองแรงมือ เราจะรู้ว่าแรงมือตัวเราเองเวลาเราถักออกมา ไม้นิดเบอร์นี้ เราได้กี่ห่วงนะคะ ห่วงสุดท้ายจบด้วยนิด อันนี้เป็นการถักนิด ต่อไปเราจะหมุนกลับ ลายที่ถักพลิกกลับไปมาตรงนี้นะ เอาไปทำผ้าพันคอได้ ด้านนี้ ถ้าเป็นลายนิดให้ดูลักษณะของลาย ตรงนี้มันยังเห็นไม่ค่อยชัด ลายนิดหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่มีปุ่มขึ้นมาขั้นข้างบน ถ้าหมุนกลับมาฝั่งทางโน้นเป็นลายนิด ฝั่งทางผิดตรงนี้จะเป็นลาย purl ลาย purl ก็คือตัวที่มันจะมีตัวหนุนขึ้นมาแบบนี้ อันนี้คือลาย purl ค่ะ จะคนละลายกับตอนที่เราถักมาตั้งแต่ KB056 นะ เราสลิปนะคะ ไหมอยู่ด้านบนมือ สลิป แล้วเราปัดลงไป ลาย purl เวลาเราถักลาย purl นะ ไหมจะอยู่ข้างบน แทงขึ้นแบบนี้ แทงขึ้น โยงผ่าน ปัดห่วง แล้วดึง แบบนี้นะคะ ดูหัวแม่โป้งนะ หัวแม่โป้งข้างซ้ายจะกดไว้นะคะ นี้ กดตัวนี้ไว้ โยงขึ้นมา ดึงแล้วค่อยปลด ลาย purl บางคนถักลาย purl บอกว่าลาย purl ยาก แบบนี้ ลาย purl จะถักง่าย ไม้นิดต้องอยู่ท่านี้ค่ะ ถ้าไม้นิดอยู่แบบนี้ นี่นะ จะถักยาก ลาย purl วิธีถักให้ง่าย ตั้งไม้นิดขึ้นมา ตั้งแล้วนิ้วโป้งกด ดัน อันนี้โยงนะคะ แบบโยง แบบโยง เราหัดแบบโยงก่อน พอเราหัดแบบโยงได้ เราจะปรับมือเป็นแบบดีดได้ อันนี้ดีด ดีดก็คือนิ้วโป้งเราจะอยู่กับชิ้นงาน แล้วดีดนิ้วชี้ขึ้นไป พัน หมุนออก ตัวนี้เป็นการถัก purl โดยที่ไหมปล่อยที่มือด้านขวานะคะ แบบนี้เราก็ถักไปเรื่อยๆ หัดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมือเราก็จะชินเอง สองนิ้วนี้เป็นตัวประคองไม้ มันจะจับไม้ให้อยู่ท่าตั้ง แล้วเราจะดีดง่าย หมุนออก หมุนออก เราค่อยปลด ดูห่วงนี้นะ มันหมุนอย่างนี้ก่อน เราค่อยปลดออกมา ดูช้าๆนะคะ พอใส่เข้าไป หมุน ปลด นิตติ้งนะคะ เวลาเราถักแรงมือต้องไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป ถ้าหย่อนมันจะยาน ถ้าตึง แล้วแรงมือเราไม่สม่ำเสมอ ถ้าตึงตลอดเลยมันสวยนะ แต่ถ้าเราถักแล้วตึงบ้างหย่อนบ้าง ลายมันจะไม่สม่ำเสมอ อันนี้ถัก purl นะคะ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดจะต้องจบโดยการถัก knit เราก็ปัดไหมลงไป ถัก knit ด้านข้างมันถึงจะเป็นลูกโซ่ อันนี้ลายด้าน purl นะ ทีนี้เราย้อนกลับมาดู มันจะเป็นลายด้าน knit ด้าน knit อยู่ด้านนี้ จะถักมือขวาให้ดูอีกหนึ่งแถว นี่นะคะ หนึ่งแถวก็คือไปแล้วก็กลับ สลิปนะ ดึงขึ้น ถักลาย knit นะคะ เอาไหมลงไป ถัก knit ดีดนิ้ว อย่าเอามือดันอย่างนี้นะคะ ดันที่ตัวมันได้นะคะ ดันที่ปลายเข็มแบบนี้ ถ้าดันปลายเข็ม เดี๋ยวมือเราจะเป็นแผล เราหัดช้าๆก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะเร่งได้ นิ้วชี้จะเป็นตัวล็อกนะคะล็อกไว้ เวลามันแทงมันแทงลงมาแบบนี้ แทงระหว่างนิ้วชี้กับนิ้วกลาง นิ้วกลางจะเป็นตัวช่วยประคองงาน ถนัดขวาใช้ขวา ถนัดซ้ายใช้ซ้าย ถ้าใช้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวาจะดีกับตัวเราเอง เพราะถ้าเราถักไปแล้วมันเมื่อย เราก็สามารถเปลี่ยนได้ knit นะคะ ลาย knit กับลาย purl เป็นลายพื้นฐานของการถัก knitting ถ้าเราถักลาย knit กับลาย purl สวยที่เหลือเราก็สามารถเล่นลายอื่นได้ ตามไปเรื่อยๆนะคะ จะสอนมือใหม่ถักลาย เริ่มจากลายง่ายๆก่อน เราจะได้ทดลองแรงมือเราได้ และถ้าเราจะลองถัก knitting นะคะ ลองใช้สองเส้นคู่แบบนี้ มันจะถักได้ง่ายกว่า ซ้ายมือสุดจบโดยการถัก knit แล้วด้านข้างเราจะเป็นห่วงนะคะมันจะเป็นห่วงโซ่เหมือนกับตอนที่เราเริ่มต้น หมุนกลับมา ลาย purl เรารูดแต่ไม่ต้องรูดหมดนะคะรูดเพื่อให้มันจับเข้าไปอยู่ในมือเรา เวลาเราจะสลิป ห่วงที่หนึ่ง ไหมอยู่ด้านบน สลิป พอสลิปเสร็จแล้วห่วงต่อไปเป็น purl นิ้วโป้งกดตรงนี้ไว้ purl ดีด purl ต้องตั้งไม้จะถักง่าย แล้วหมุนนะคะ ตั้งขึ้นมา หมุนออก ห่วงด้านซ้ายมันจะปลด ตรงนี้ถักให้ดูโดยที่ไม่ตัดต่อคลิปเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะปล่อยไหมด้านซ้ายให้ดู อันนี้ไหมขวา ลายธรรมดาธรรมดาตัวนี้เราก็สามารถเอาไปถักเป็นชิ้นงานได้ ถักผ้าพันคอก็ได้นะคะ แล้วเราถักสลับสี เป็นการทดลองแรงมือเราได้ชิ้นงานสวย เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ลายเดียวกันตรงนี้จะสาธิตวิธีการถักสลับสี เราใช้สีที่เรามีอยู่ เศษไหมที่เรามีอยู่ค่ะ เอามาเรียนรู้ได้ ตรงนี้เป็นไหมพรมนะคะ เส้นขนาด4พายถัก2เส้นคู่ หัวไม้นิด 5.5 แทงขึ้นมาก่อน แล้วค่อยป้อนแล้วหมุนออก แทงขึ้น นิ้วกลางจับ ป้อนไหมเข้าไป หมุนออก พอเราถักไปพอมือเราได้เราจะเร่งความเร็วได้ ปัดลง ซ้ายสุดถักนิด แล้วด้านข้างจะเป็นห่วง อันนี้ปล่อยด้านขวานะคะ ต่อไปเรามาดูวิธีการถักนิดโดยที่ปล่อยไหมด้านซ้ายมือ จับแบบนี้นะ แล้วพาดผ่าน ล็อกที่นิ้วก้อย ไหมมันจะอยู่แบบนี้ เริ่มนะคะ ไหมมันจะอยู่ท่านี้ก่อน สลิป พอเราสลิปเสร็จแล้วเราถักนิดไหมจะถูกปัดไป นิ้วข้างซ้าย นิ้วกลางจะเป็นตัวไล่ห่วง นิ้วโป้งจะเป็นตัวล็อก ส่วนสองฝั่งนี้นะคะ ฝั่งทางนี้จะเป็นนิ้วโป้งกับนิ้วชี้เป็นตัวไล่ มันแทงลงแบบนี้นะ ช้าๆนะคะ ตัวนี้ นิ้วกลางมันจะเป็นตัวไล่ห่วงเข้าไป นิ้วชี้ทำได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือนิ้วชี้ไม่ขยับ ขยับข้อมือ นี่นะคะขยับที่ข้อมือ พอเราขยับข้อมือไหมตัวนี้มันจะเข้ามาตรงร่องพอดี นี่ นิ้วกลางนะคะจะเป็นตัวดัน นะฮะ พอเราบิดข้อมือไหมมันจะเข้ามาในช่อง แล้วเราก็เกี่ยวมันออกมา แล้วก็ปลด อันนี้หมุนข้อมือ ต่อไป อีกวิธีหนึ่ง พอแทงเสร็จแล้วนะคะ นิ้วมาข้อมืออยู่ที่เดิม นิ้วชี้นะ ปัดตอนนี้มันไม่มาเห็นไหมคะ วิธีมาก็คือโยกนิ้วชี้มา สะกิดนิ้วชี้มา นิ้วชี้มาหาเรา ทำได้สองวิธีค่ะ เราลองฝึกดูว่าเราถนัดแบบไหน แต่ถ้าเราใช้วิธีโยกอย่างนี้ได้นะเราจะถักได้ไว นิ้วกลางนะคะเป็นตัวป้อน อันนี้บิดข้อมือ นี่นิ้วชี้ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดเป็นการถักนิด อันนี้ด้านนิดนะคะต่อไปดูด้านเพอ วิธีถักเพอโดยที่ปล่อยไหมด้านซ้ายมือ ห่วงแรกสลิปเวลาเราสลิปไหมต้องอยู่แบบนี้ แล้วเราก็สลิป พอเราสลิปเสร็จนี้แบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ไหมจะอยู่ข้างบน แล้วนิ้วชี้จะเป็นตัวป้อนเนี่ยค่ะปัดนิ้วชี้มา แทงขึ้น นิ้วชี้นะ มันจะเป็นตัวล็อก ทำได้สองวิธีนะคะอันนี้คือใช้นิ้วชี้ แทงขึ้นนิ้วชี้ปัดมา แทงขึ้น นิ้วชี้ปัด ดันออก ต้องฝึกนะคะ นี่ อันนี้นิ้วชี้ เดี๋ยวมันจะมีนิ้วโป้ง แทงขึ้น ถ้าเราใช้นิ้วโป้ง นะคะ นิ้วโป้งก็ได้ แล้วแต่เราถนัด นิ้วชี้ แทงขึ้นนิ้วชี้ล็อก ดึงออก พอแทงขึ้นไหมจะอยู่ตรงนี้ นิ้วชี้ปัด ขึ้นปัด ขึ้นปัด บางคนเราเห็นเขาจะใช้นิ้วโป้งนะคะ แต่เนี่ยจะใช้นิ้วชี้ถนัด อันนี้ลายเพอโดยที่ป้อนไหมด้านซ้ายมือ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดจบโดยการถัก นิด ย้อนกลับมาทางนี้ ห่วงแรกเราสลิป พอสลิปเสร็จแล้วถักนิด ถักนิดนะคะ นิดไหมซ้าย ใช้สะบัดข้อมือหรือว่าจะใช้นิ้วก็ได้นะคะ ใช้นิ้วชี้ดีดก็ได้ นี่ ที่สำคัญตรงนี้จะต้องล็อกให้อยู่ นิ้วกลางประคองไหมข้างหลัง ลองฝึกดูค่ะ เดี๋ยว EP ต่อไปจะสลับสีให้ดู จะสลับสีให้ดูแล้วก็จะให้ดูวิธีที่เราต้องแก้ไขกรณีที่เราถักไปแล้วห่วงเราหลุดนะคะ เป็น EP ต่อไปนะคะ EP ต่อไปก็จะเป็นรหัส KB060 ข้อมูลจะเก็บไว้ที่ อัลบั้มคลิปวิดีโอพื้นฐานนะคะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ ถนัดสะบัดข้อมือก็ใช้สะบัดข้อมือ ถนัดชี้ก็ใช้ชี้ อันนี้ด้านนิด ด้านเพอ ลายนี้เอาไปถักเป็นตัวหมวกก็สวยค่ะ เปลี่ยนผ้าพันคอก็สวย เพอ ถ้าเราจะใช้นิ้วโป้ง พอมันขึ้นมาแบบนี้ นิ้วโป้งจะต้องขึ้นมา แล้วก็เกี่ยว นิ้วโป้งขึ้น เกี่ยวมา นิ้วโป้ง อันนี้นิ้วโป้งนะ ถ้านิ้วชี้เป็นแบบนี้ เราลองดูว่าเราถนัดอันไหน พอเราประคองได้พื้นฐานเราได้ เราจะสามารถเร่งความเร็วในการถักได้ แต่ให้มั่นใจนะคะว่าเราเกี่ยวไหมทั้งหมดไม่แตก และไม่หลุด ไหมต้องปล่อยผ่านสบายๆค่ะ ห่วงสุดท้ายซ้ายมือสุดเป็นการถักนิด ถ้าเราถักสูงขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วเราอยากรู้แรงมือตัวเราเอง ว่า1เซนได้กี่ห่วง เราก็สามารถวัดได้นะคะ การที่เราจะนับห่วงโดยที่ห่วงมันยังค้างอยู่ในไม้จะนับง่าย เราก็เอาสายวัดทาบลงไปเลย นี่นะ จุดเริ่มต้นของลายโซ่จะอยู่ตัวนี้ นี่นะคะ เอาลายที่เราเห็นง่ายๆนะ แล้วก็วางทาบลงไป 4 นิ้วประมาณ10เซน แล้วเวลาเรานับ ถ้าเราขึ้นมาข้างบนตัวนี้นะ นี้ เราจะนับห่วงได้ง่ายเลย ห่วงมันจะเริ่มจากตัวนี้ก่อน นี่ค่ะ 2 4 6 8 10 12 14 15 นั่นแสดงว่าถ้าเราใช้ไหมพรม4พายนะคะ 2 เส้น เราได้สูตรเราละ เราก็จะจดไว้ในสมุดเลยว่าถ้าเป็น4พายนะ ไหมพรม4พาย 2 เส้น ไม้นิดที่เราใช้ 5.5 มิล เราจะได้ออกมา 10 เซน 10 เซนได้ 15 เพราะฉะนั้น 1 เซน เราจะได้ 1.5 เวลาเราคำนวณก็เหมือนเดิม อย่างเช่น เราบอกว่ารอบตัวเสื้อของเรา 80 เซน เราจะต้องได้ทั้งหมดกี่ห่วง วิธีคำนวณก็เอา 80 คูณด้วย 1.5 มันจะได้จำนวนห่วงออกมา ถ้าห่วงเป็นเลขคี่ก็ปัดให้มันเป็นเลขคู่นะ ถ้า 100 เซน เราก็เอา 100 คูณด้วย 1.5 ได้ออกมาเท่าไหร่ ถ้าเป็นเลขคี่ปัดให้เป็นเลขคู่ เราก็จะได้จำนวนห่วงที่จะต้องเริ่ม มันจะเป็นคำถามเบสิกมากเลยนะคะว่า รอบตัวเท่านี้ จะต้องเริ่มกี่ห่วงสำหรับ knitting เราสามารถคำนวณเองได้นะคะ ให้คุณหัดต่อไป แล้ว EP ต่อไปเราจะถักด้วยลายเดิมลาย knit กับลาย purl ตัวนี้แหละ แต่เราจะสลับสี และจะทำให้ดูว่าถ้าห่วงเราหลุดเราจะแก้ยังไง ถ้าเราถักผิด สมมติว่าตรงนี้เป็น knit แต่เราไปถักเป็น purl เราจะแก้ไขยังไงนะคะ ติดตามต่อได้ที่รหัสคลิป KB060 การฝึกเริ่มต้นตั้งแต่ KB056 นะคะ คุณสามารถอ่านได้ใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูคลิปนี้นะ ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา คุณสามารถตามไปดูได้ ต้องฝึกนะคะ ฝึกแล้วแรงมือเราจะสม่ำเสมอค่ะ พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ